อย่ารีบเดินสิครับ ขาผมสั้นครับ โอ้โห ดูเจ้าแกะน้อยสิคะ เวลาเดินเนี่ยตุ้มเตี้ยมน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็มีลายสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารักเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เพียงแค่ค้นคำว่าพี่เมย์ก็เจอแล้วนะคะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Dark and Light นะคะ หรือ ARK โลกเวทมนต์นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยค่ะ และมา part นี้นะคะ เมย์ก็ได้สำรวจสถานที่ต่างๆ ในเมืองเวทมนต์นะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ รู้สึกว่าโลกของเมืองเวทมนต์เนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่า กว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้เมย์ก็เลยนี่ค่ะ หาพื้นที่ นะคะ มาสร้างบ้านเป็นของตัวเองค่ะ นี่ อันนี้เมย์ก็เริ่มสร้างแล้วนะคะ รู้สึกว่าบ้านของเมย์เนี่ยนะคะ ก็จะทำออกแบบว่าเป็นกระต๊อบก่อนนะคะ และเมย์ก็ยังสร้างแบบหรูแบบไฮโซยังไม่ได้นะคะ อันนี้เมย์ก็สร้างแบบธรรมดาไปก่อนนะคะ เอาไว้แบบว่ามีที่ซุกหัวนอนนะคะ เราก็วางกำแพงเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรานะคะ ก็นี่ค่ะ สร้างหลังคาค่ะ นี่ หลังคานี่ก็จะเอาไว้ป้องกันฝนและก็อุกกาบาตนะคะ ตกลงมานะคะ อันนี้เมย์ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าหลังคาของเมย์เนี่ยนะคะ จะป้องกันอุกกาบาตตกลงมาได้หรือเปล่านะคะ ดูจากสภาพบ้านของเมย์สิคะ เดี๋ยวเราก็วางหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบ้านที่ซุกหัวนอนของเมย์นะคะ โอเค รู้สึกว่าบ้านของเมย์เนี่ยนะคะ เป็นกระต๊อบ มันดูแล้วมันเหมือนไม่แข็งแรงยังไงก็ไม่รู้นะคะ ถ้าสัตว์ตัวอื่นนี่นะคะ เข้ามาทำร้ายเนี่ยนะคะ คงจะแหลกกระจุยกระจายแน่นอน โอเค ตอนนี้ขอหาของกันนะคะ เพื่อที่จะทำบ้านเป็นบ้านไม้นะคะ และเมย์เนี่ยนะคะ ก็หาของเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทำบ้าน นี่ค่ะ บ้านไม้กันนะคะ บ้านไม้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นบ้านขั้นที่2นะคะ ที่ unlock แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาสร้างตรงไหนดีล่ะ พื้นไม้วางทับตรงนี้ได้เลยปะ น่าจะได้นะคะ เหมือน ARK เลยไหม เดี๋ยวเมย์ขอลองก่อนเลยละกัน วาง โชะอ๋อ เหมือน ARK เลยนะคะ พอวาง พื้นที่นะคะ วางทับลงไปนะคะ ของที่ อันเก่านะคะ ก็จะแตกนะคะ นี่เห็นไหมคะ โอเค เราวางทับกันได้ ไปเดี๋ยวเมย์ก็สร้างกำแพงนะคะ นี่วางทับเลย กำแพงของเมย์นะคะ ก็จะมีหน้าต่างด้วย ดูไฮโซขึ้นมาเลยนะคะ ดูสิ โอเค เดี๋ยวเราก็วางหน้าต่างไปด้วยเลย นี่ อีกด้านหนึ่ง โอ้บ้านเมย์เหมือนจะไฮโซขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ โอเค วางหน้าต่าง โชว์ เรียบร้อยแล้ว โอเคบ้านของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์นะคะก็จะต้องวางของตกแต่งนิดนึง มีเก้าอี้นะคะ ที่เมย์นี่ทำเอาไว้นะคะโอเคครับเก้าอี้เสร็จแล้วเมย์ขอตั้งเอาวางไว้ตรงไหนดีล่ะ แล้วก็นี่ค่ะวาง หีบค่ะนี่ เอาไว้ใส่ของนะคะโอเค ต่อไปก็วางเตียงนอนค่ะ เดี๋ยวขอเลือกมุมดีๆนิดนึงนะคะวางเตียงนอนของเมย์ เตียงนอนของเมย์นี่เมย์จะเอาเป็นแบบว่าเตียงนอนปิกนิกก่อนนะคะนี้เพราะว่าของยังหา ยังไม่ได้นะคะโอเค วางไว้ตรงนี้แหละ โชว์เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือบ้านพักของเมย์นั่นเองโอ้โหเป็นไงคะ มีที่หลับที่นอนด้วยเดี๋ยวเมย์ขอลองนอนก่อนละกัน ชวาบโอ้ยง่วงนอนจังเลย ครฟี่ ครฟี่ อ๋อ อันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตื่นแล้วนะคะนี่นอนพักสมองแป๊บหนึ่งค่ะโอเคเรียบร้อยแล้วและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ก็ออกสำรวจหาของนะคะเอ๊ะอะไรอะน้องๆเห็นไหมคะนั่น เหมือนจะมีมวยนะคะ ด้วยความอยากเผือกของเรานะคะเราต้องค่อยๆย่องค่ะชะแวบค่อยๆย่องอืดน่าโห สู้กันใหญ่เลยนะคะดูสิเหมือนจะเป็นศึกสู้ระหว่างทูตต้นไม้กับลีปเปอร์นะคะโอ้โหสู้กันใหญ่เลยนะคะและตรงนี้แหละค่ะเป็นที่เหมาะมากที่เราเนี่ยนะคะอยาก ส่องดูและก็เผือกชาวบ้านนะคะต่อยตีกัน น้องๆลองเดาสิคะว่าระหว่างทูตต้นไม้กับลีปเปอร์ตัวไหนนะคะจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ
นี่แกกระทืบฉันเลยถือเคียวมาตัดต้นไม้เหรอ ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นต้นไม้ที่มีชีวิตแกก็ยังจะตัดขาฉันอีกนี่กระทืบกระทืบให้ตายโอ้ยแค่ตัดขาแกแค่นั้นเองยังไม่เห็นจะขาดซะหน่อยเลยแกเล่นกระทืบฉันเอากระทืบฉันเอาใหญ่เลยนะ
โอ้โหรู้สึกว่าเรานี่ยังเผือกไม่ใกล้พอนะกลัวน้องๆจะไม่เห็นเราต้องเข้าไปใกล้ๆกว่านี้นิดนึงนะคะโอ้โหดูสิ ใกล้จนแบบว่าเราจะต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลยนะคะนี่โอ้โหฟันเฉาะใหญ่เลย ดูสิคะทูตต้นไม้กระทืบลีปเปอร์นะคะ ใหญ่เลยโอ้โหอึสนี่โอ้โห ฉากนี้เป็นฉากต่อสู้ที่มันมากเลยนะคะ น้องๆลองทายซิว่าใครนี่จะเป็นฝ่ายชนะนะคะโอ้โหดูท่าทางทูตจะไม่ไหวแล้วนะคะ
ถือกระทืบไข่ตายซะแล้ว
โอ้โห คุณลุงต้นไม้ป่าเถื่อนสุดๆเลยนะคะ เล่นกระทืบไข่เจ้าตัว Reaper นะคะ ได้ตายคาที่เลย และจังหวะนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เข้าไปเฉาะเอาเนื้อและก็ของในตัว Reaper หน่อยนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าเจ้าตัว Reaper เนี่ยนะคะ ไม่ได้อาบน้ำหลายวันแน่ๆเลย เฉาะเนื้อทีได้แต่เนื้อเน่ามานะคะ ตอนนี้เมย์ก็เอาของมาเก็บนะคะ ที่เมย์ได้จากเจ้าตัว Reaper นะคะ และเมย์นะคะก็ craft ครกกับสากกระเบือต้องอยู่คู่กันนะคะ เดี๋ยววางไว้นะคะ บ้านของเราก็จะต้องมีครัวเรือนนะคะ นี่วางไว้เลย วางไว้ไหน ตรงนี้ละกันเนาะ โชะเสร็จเรียบร้อย นี่ครกพร้อมด้วยสากกระเบือนะคะอันนี้ก็เอาไว้ทำยาสมุนไพรต่างๆนะคะ โอเค ในที่สุดบ้านของเมย์นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ก็เป็นที่ซุกหัวนอนนะคะ เดี๋ยวเมย์เนี่ยนะคะ ออกไล่ล่านี่ค่ะ จับ สัตว์กันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้นะคะเมย์ก็ออกมานอกเมืองนะคะ นอกเมืองนี่นะคะ ก็จะมีสัตว์แบบว่าเลเวลที่ไม่เยอะนะคะ อย่างเช่นพวก กระต่ายนะคะ และก็นี่ค่ะที่เมย์วิ่งตามอยู่นี่ก็คือเจ้าแกะน้อยนั่นเอง <laughs> ขาวๆอวบๆอย่างนี้นี่ อันนี้นะคะเมย์ก็ craft ธนูค่ะ นี่ธนูนี่นะคะ ก็จะเป็นธนูที่มีแบบว่ามีเชือกเอาไว้ดึงล่ามนะคะ ให้สัตว์นี่นะคะ อ่อนแอลงค่ะ นี่ พอเราจับเสร็จนะคะ เราก็จับยึดกับพื้นนะคะ โดยกด R นะคะ ก็เชือกนี่ก็จะยึดกับพื้นทันทีเลยเราก็ต้องเล็งที่รูตูดค่ะ นี่รูตูดนี่นะคะ ก็จะทำให้เจ้าแกะนี่นะคะ รู้สึก เสียว และเจ้าแกะนี่นะคะ ก็จะอ่อนแรงลงทันที เมื่อเรานี่นะคะ ได้ใช้ธนูแทงรูตูดนะคะ
สลบแพ้
โอเค ตอนนี้นะคะ เจ้าแกะน้อยก็ได้ล้มลงสลบไปแล้วนะคะ และเราก็วางที่ใส่อาหารค่ะ นี่เอาไว้ให้เจ้าแกะนี่นะคะ กินนะคะโอเคเราก็ตั้งวางไว้ตรงนี้เลย รู้สึกว่าเจ้าแกะนี่จะกินอะไรอ่ะ น่าจะเป็นผลไม้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ผลไม้ลงไปค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนผลไม้อันไหนที่เป็นผลไม้บ้าง น่าจะเป็นแอปเปิลนะคะ และก็ ลูกบลูเบอรี่นะคะ นี่ใส่เข้าไปเลย แล้วเราก็รอเวลาให้เจ้าแกะนี่นะคะ กิน รู้สึกว่าเจ้าแกะนี่กินใหญ่เลยนะคะ
งับงับอร่อยจังเลยถึงจะมีธนูปักรูตูดอยู่แต่ผมก็กินอย่างมีความสุขครับ
อันนี้เมย์ก็รอเวลาที่เจ้าแกะน้อยเนี่ยนะคะ จะติดเป็นลูกของเมย์นะคะ รีบๆเป็นลูกของฉันเร็วๆเข้า ในที่สุดเจ้าแกะก็มาเป็นของเมย์แล้วนะคะ นี่กลายเป็นลูกของเมย์แล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อเจ้าแกะนี้ชื่ออะไรดีล่ะ คิดก่อน โอเค เมย์ก็จะตั้งชื่อเจ้าแกะน้อยนี่นะคะ ชื่อว่าแกะน้อยละกันนะคะ นี่เป็นไงเป็นชื่อที่เท่มากๆเลยนะคะ เมย์ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าจะให้ชื่ออะไรนะคะ โอเค ชื่อนี้แหละเหมาะสมกับเจ้าแกะน้อยดีมากเลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วเจ้าแกะน้อย เจ้าแกะน้อยเดี๋ยวตามฉันมานะ
จะพาผมไปไหนเหรอครับจะพาผมไปเชือดหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่จ้ะจะให้ไปอยู่ในเมืองเวทมนต์ของฉันน่ะ
จริงเหรอครับแล้วผมเนี่ยจะกลายเป็นคนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้นะเวทมนต์เนี่ยเอาไว้ฆ่าสัตว์เท่านั้นละจ้ะ
แล้วก็จะฆ่าผมไหมเปล่าครับเนี่ย
ไม่จ้ะตามฉันมาเร็วๆเข้า แกเป็นลูกของฉันแล้ว โอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะจะให้เจ้าแกะน้อยของเราเนี่ยนะคะตามเรากลับบ้านค่ะนี่เดินตามมาเลยเจ้าแกะน้อย อ้าวทำไมไม่เดินมา
อย่ารีบเดินสิครับขาผมสั้นครับ
โอ้โหดูเจ้าแกะน้อยสิคะเวลาเดินเนี่ยตุ้มเตี้ยมน่ารักมากๆเลยนะคะดูสิ <laughs> โอ้โห เดินระวังระวังนะอย่ากลิ้งตกลงมานะโอ้โหดูสิคะโอเคเดี๋ยวเมย์นะคะก็จะเอาเจ้าแกะน้อยนี่แหละค่ะ ไปเก็บไว้ที่ในเมืองนะคะเจ้าแกะรออยู่ตรงนี้นะ
อ๋อไม่เอาผมไปด้วยหรอครับ
เดี๋ยวฉันเอาแกไปไม่ได้นะแกต้องรออยู่ที่นี่เดี๋ยวแกตายนะ
ผมช่วยสู้ได้นะครับ
แกขาสั้นเกินไปแกคงจะสู้ใครไม่ได้หรอก โอเคเดี๋ยวเรานะคะก็ออกไปจับสัตว์ต่อกันเลยดีกว่านะคะ และระหว่างนอกเมืองเนี่ยนะคะก็จะมีสัตว์มากมายเลยค่ะให้เราเนี่ยนะคะเลือกจับนะคะนั่นเราก็เจอแล้วนะคะนั่นเห็นไหมคะตูดดำๆนั่น เดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องค่ะโดยใช้ธนูเนี่ยค่ะในการจับ
สวัสดีเจ้านายเจ้านายจะไปจับตัวอะไรล่ะเจ้านาย
นั่น ฉันเห็นตูดดำๆอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราน่ะจะต้องนี่เลยยิงธนูไปที่รูตูดของ นั่นเลยตัวดำๆนั่น
อ๋อนั่นก็คือหมูป่าน่ะเจ้านาย
โอเคเราก็เล็งเลยนะคะค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะคะเพราะว่าเจ้าหมูป่านี่นะคะถ้าเราถูกขวิดทีนะคะเราอาจจะเสียเลือดหรือว่าเราอาจจะตายได้เลยนะคะนี้ โอ้โห นั่นเห็นกันไหมคะน้องๆตูดดำๆนั่นโชะไปเลยติดไหมไม่ติดด้วยโอเค ยิงเข้าไปอีก นั่นเจ้าตัวนั้นยังมึนๆงงๆอยู่นะคะว่าใครยิงตูด
ใครยิงฉันฟะ นี่ไงคนที่ยิงฉัน
โอ้โหมาแล้วเราลบโอ้โหโดนขวิดแล้ว ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้โหโดนขวิดเอาล้มแล้วนะคะตอนนี้ กลิ้งเลยโอเคโอ้โหล้มแล้วล้มแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะต้องเอาอาหารให้เจ้าหมูป่านี่นะคะกิน
เจ้านาย วางอาหารเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็วางที่ใส่อาหารนะคะนี่วางไว้ข้างหน้าเลย วางเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเจ้าตัวนี้กินอะไรล่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ใส่แอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าเจ้าหมูป่านี่จะกินบลูเบอรี่คะ หรือว่าจะกินหญ้าล่ะ
เจ้านายรู้สึกว่าเจ้าหมูป่านี่จะไม่กินอาหารที่เจ้านายใส่เข้าไปเลยนะเจ้าคะ
จริงด้วย โอ้โห ทำยังไงดี เจ้าหมูป่านี่ไม่กินอาหารที่เราใส่ลงไปเลย อุ้ยทำไงอะเจ้าหมูป่านี่จะต้องตายแน่นอนเลยนะคะ
เจ้านายลองไป search Google ดูไหมเจ้าคะ
เออจริงด้วย Google อาจจะบอกเราได้
อุดอุดไป search Google ฉันก็ตายก่อนพอดี
ทำยังไงดีหมูป่านี่ไม่ยอมกินอาหารที่เราให้เลยนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าเราจะพลาดแล้วค่ะ โอ้โห ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอา โอ้ไม่ ตายคาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห หมูป่าไม่ยอมกินอาหารของเรานะคะ โอ้เราก็ให้อาหารไปซะเยอะด้วยสิ น่าเสียดายสุดๆเลยนะคะ อุตส่าห์จับหมูป่าได้ โอเค เราก็จะต้องแล่เนื้อหมูป่าเนี่ยนะคะ เอามาทำอาหารนะคะ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะคะ ว่าเมย์เนี่ยจะจับอะไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวมารุ้นกันสำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้โหสงสารเจ้าหมูป่าน้อย
เจ้านายเจ้าคะแล่เนื้อเลยเจ้าค่ะ